ของแท้ไอ้วิน
ปวกตาบไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยจะน้องหนึ่ง
เอาเห็ดปวกผ่านเลยวิน
เอาพออีกแล้วมื้อนี้
เลือกเอาเลือกเอา น้ำหกแดง
ความชื่นได้นะครับ หมดฤดูกาลเพิ่นก็ ละโงก ตัวนี้ละโงกอีก ละโงกอีกทางนี้บ้านเห็ดปวกฟานแล้วก็ตัวนี้นะครับจุ่ม เพิ่นเขาสีชมพูแล้วก็
โอ้ยไอ้วินแห้งแท้
เพิ่นเขาดง
เห็ดน้องเห็ดผึ้งเขาดง
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้องพอกับหนึ่งหนึ่งกับไปวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกำหนึ่งในตอนเสาร์ที่
ในตอนเสาร์ของวันพุธเนาะจ้าตรงกับวันที่10จ้าเดือนกันยายนพศ2568จ้า
วันนี้เราก็ขึ้นเขานะครับผมมาหาเก็บเห็ดอยู่ผู้จองบ้านน้องเมกนะครับนี่ในเขตตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหลังจากเมื่อวาน ไปสองไม้น้องหนึ่งเนาะ
จ้าไปไม้น้องจองกับไม้น้องเมกกับไม้อยู่มื้อนี้ขึ้นผู้จองเนาะ
แม่นครับเมื่อวานก็ได้เห็ดนาแลเห็ดปวกฟ้านเนาะหลายเนาะ
จ้ะ
ไปลุ้นกันเบิ่งครับอยู่เทิงผู้จองบ้านน้องเมกนี่สิได้สิมานเห็ดหยังแน่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับ
จ้า
ครับเริ่มต้นขึ้นมาก็อยู่ทางขึ้นนี่แหละนะครับ
แดงขาลายวินหาหกดอก
แดงขาลายวันหนึ่ง
จ้ะงามเลยจ้ะ
มีแมงตอมแล้วครับมื้อนี้อากาศเห็นแดดแล้วเนาะ
เป็นเงาเลยจ้ะ
ตัวนี้บ่แม่นเพิ่งขานุ่งๆเด้อครับนี่เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับผม ขึ้นมาหอดดงนะครับ 7:56 น.ปีน้องหนึ่งเห็ดละโงกน้องหนึ่ง ย่างมาเอาเด้อ
ละโงกขาวจ้ะ
มานิกะ
เห็ดผึ้งสีชมพูจ้ะ
ผึ้งเขาสีชมพูนะครับ ผึ้งเขาสีชมพูแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ ละโงกสีสมจ้ะ
ทางนี้ครับ บ้านเบิดนะครับก็บ้านก็สิปล่อยไว้คือเก่านะครับ
เอาตัวนี้
เอาติดตูมเพิ่นนี่ครับตูมกับงาอันนี้นั่น
จ้ะ
ตูมบ้านก็ให้เป็นเสือต่อไปนะครับ ระโงกแล้วก็
ผึ้งขาวสีชมพูผีดอกเสือเพิ่นนะวิน
ปล่อยเป็นเสือไว้นะครับดอกบานใหญ่เพิ่น
ตัวนี้เห็ดกอใหญ่จ้ะ
อันนี้บนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้ไป
เห็ดระโงกขาวจ้ะ
ขาวแล้วก็
แดงจ้ะ ตัวนี้ผึ้งขาลายจ้ะ
ขาลายภูเขา <laughs> นะครับ ตัวนี้เห็ดระโงกแดงนะครับ ท่านพ่อหมู่ใหญ่เป็นบ่อน
แม่นมาจักเลยวิน เอาเห็ดปวกผ่านเลยวิน
เอาพออีกแล้วมื้อนี้ แต่ว่าบานนะครับพุ่นนะ
แต่ว่าเลือกเอาตัวบานเพิ่นแข็งเนาะ
แม่น เลือกเอาหนึ่ง
เลือกเอาเลือกเอา
ดอกแข็งๆเพิ่น
อุ้ยฟังเสียง
แข็งดีเลยครับพุ่นนะ ป่นแสบปันยัง
โอ้ ขึ้นมาถึงภูก็เห็นอยู่เด้อไอ้วิน
พี่น้องเพิ่นสั่งตัวอยู่หมู่บ้านเป็นจังได๋น้องหนึ่งเพิ่นจองไว้ก่อนก็มีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ก็
ทยอยหน่อยวินเนาะ
แม่นพ่อแม่พี่น้องก็สั่งไว้ก็ได้ครับยามเพิ่นมีหลายก็จังอันนี้
เออตัวนี้ได้อยู่
เลือกเอา
แม่นจ้ะแล้วก็จะได้พอกินได้หน่อยวินเนาะ
จะได้เป็นเละแห้งก็ปล่อยเป็นเสือไป
น้องดอกนี่ได้บ่ได้อยู่ตัวนั้นปล่อยเลยเอาตัวพี่มันนี่นี่นี่วินแข็งนี่นี่
ปวกฟานหรือว่าปวกแดง
บ่พอหลายโพนคือเมื่อวานบ่ไอ้วิน
จะเกาลงเพิ่นออกเพิ่นก็สิออกมีบานมีตูมเหมือนกันนะครับ
ออกหลายโพนอยู่เด้เนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่นี่เกิดน้ำผืนเลย
แม่นอ่ะจุ่มนั้นไปเป็นเสือต่อไป
ไปย่างหาเบิ่งอีกนะครับบาน
จ้ะ
เดี๋ยวตาไว้บ่น้องหนึง
แม่นจ้ะ
เห็ดปวกฟานแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ทางนี้บาน
เห็ดระโงกเรื่องที่ยังสนไอ้วินโอ้แม่งกินเพิ่น
ไข่หน่อยเพิ่นก็มีเด้ นี่ครับ
ระโงกสีสมจ้ะ ถือขอบเตยหากใหม่หลายแฮะ
ทางนี้บานน้องหนึง
ผึ้งหอมจ้ะ
เพิ่งน้ำอ้อยนะครับ ธรรมดายามเฮ็ดเพิ่งเขาดงไปแล้วเป็นหลายเนาะ
จ้ะโอ้ยไอ้วินอีหยังเลยคือโผดแห้งแท้
เพิ่งเขาดง
เห็ดเพิ่งเขาดง
ทางนี้เด้อบาน
โกใหญ่จ้ะให้ไปอีกไอ้วิน
ก็แดงใหญ่ เปิดใหม่ๆเบิ่งหน่อยนะ ตัวนี้ดอกยังแข็งอยู่ปะ
แข็งอยู่
นี่ตูมเป็นเห็นปะ มีอย่างหนึ่ง
ของแท้ไอ้วิน
ปวกตาบนะครับ
ปวกตาบไง
นะหนึ่ง ดอกเดียวนี้ได้หลายกว่าเห็ดปวกแดงอยู่นี่
อู้ไอ้วินมันเป็นสิได้ใส่มีดใหญ่บ่ มีดใหญ่มา
อ่ะหนึ่ง
เออจะได้เพื่อจะใส่มีดใหญ่บ่ ขนาดมีดใหญ่เด้ บุ้ย
หาเพิ่นเข้าไปในกกไม้
อ๋อ
โอ้
อุ้ย งามแฮงพุ่นน่ะ
ขาเพิ่นนะครับ
ปาดโธ่
ขาใหญ่แฮงพุ่นนะ
พุ่นไตดอกพุ่น
ไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยจะน้องหนึ่ง
โอ้ย บานนี่
เบิ่งอีกนี่ครับพุ่นนะ ใส่ตา เพียงใดเฮ็ดเฮามื้อนี้เป็นจังได๋เนาะมื้อนี้พอเฮ็ดอันนี้ไว้ พอเฮ็ดนาแลเฮ็ดตูมไว้เพื่อกันขึ้นมาถึงผู้นะครับ หาเบิ่งค่าหมานเนาะน้องหนึ่งเจ้าพี่น้องก็หลายขนาดนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ลงเมื่อแล้วก็มีว่าซั่น
แม่น
เพิ่นมาไต่มาส่องก่อนเนาะ
จ้ะ
อ๋อทางนี้หนึ่ง
เห็ดระโงกแดงจ้ะ นี่ระโงกแดง
นี่เสื้อเพิ่นนี่ครับ ตะปอเพิ่นโลนเก่าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็อุณหภูมิเหมาะความชื้นได้นะครับ ฮอดฤดูกาลเพิ่นก็ก่อเป็นเสื้อขึ้นมาเนี่ยนั่นล่ะ
เพิ่นก็ออกเนาะ
แม่น นี่ครับ นี่นะครับ
พี่น้องเพิ่นมาพอดีวินทางนี้เอ้า
ตัวนี้ละโงกสีส้มมัน
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ตัวนี้เห็ดนาแลจ้ะ
นาแลผู้จองครับ หรือว่าลังแหลลังแหลใหญ่เนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ ทางนี้บ้าน
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกนาดอกใหญ่ขนาดครับ ขาลายแล้วก็
ละโงกแดงจ้ะ
เห็นเหลืออยู่นะหักหมู่บ่ใหญ่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หมู่ใหญ่สุดก็เกือบ10 ดอกเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
แม่นอยู่บ่ล่ะไอ้วิน
เช็คเบิ่ง
ฉันแม่นจังเอา เอ้า
โอ้ย
ละโงกขาว
ไข่ใหญ่ขนาด สองไข่เลย ซ้ำไข่เป็ดนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ใหญ่ๆเป็นครับ เอานะครับบานนี้อวยสิผ้าอวยลงแล้วครับ หาเบิ่งเห็ดละโงกน้ำบาน้ำพลานไปครับเพิ่นโพนะครับ พออยู่บ่น้องหนึ่ง ไปเบิ่งครับ งูเหลืองนะครับ ไข่เพิ่นแม่นบ่
นี่บานเพิ่น นี่ใหญ่ละ
เห็ดละโงกขาวนะครับ เป็นเสืออะไร
ทั้งขาวทั้งเหลือง
จัดการเลยน้องหนึ่ง
เหลืองก่อนเลยวิน
ละโงก โพตอนสวยด้วยนี่ครับ
มี ให้สวยผมก็จัง
อยู่ถึงลายตะบานนะครับคือผมถ่ายตอน หมู่บ้านเพิ่นละ
แต่ว่าพระลานมามีจูมอยู่เนาะ
แม่น มีไข่เพิ่น หามีอีกนะครับนุ่มจังสิละ นี่ครับ อีกนะครับ ครับ
เหลืองจ้ะ
อันนี้บานหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดตะไคร้จ้ะ
นะครับลงจากผู้จองมาก็มาแวะใต้ วัดผู้พระลานแอวขันนี่แหละครับดอนปลาเห็ดหนาแหล่เห็ดแดงหนาอยู่นี่นะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิได้สิมานบ่นะครับ เพราะว่าบางหันกับฝนห่ำเนาะน้องหนึ่ง ฝนไหลหลังมาเทิงผู้ใครอยู่มาวิทย์นะครับเนี่ยมันไปขาวจันพานเนี่ย อ่ะ แม่นฮะไปเบิ่งนี่นี่แหละครับสิมีบ่ย่างบ่นะครับเห็ดหนาแหล่ มานี่ก็
ก็เอาจ้ะ
ดูมีไงเลยนะครับ
พี่วิน
แวะก่อนกลับ ข้างทางก่อนนะครับ
ตัวนี้แดงนะปลากอจ้ะ
ดอกใหญ่ๆหนาๆนะครับนี่ ดอกเพิ่นนี่สิซ้ำกันกับกอปลาย่างเลยนะครับหรือว่า แดงหนาปลาย่างเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกหนาๆหนาซ้ำครับ
ได้ยินว่าลงมาทางหลุมบ่มีฝนมาแล้ว
นำมาที่เทิงผู้จองเป็นนะครับนี่ครับ เป็นแกงหวานเฮือนกับเห็ดกอแดงใหญ่นี่เลยครับน้าน้องหนึ่ง
จ้ะ
ครับ เอาสิมาเบิ่งหน้าเลยก็พอแดงหนา ปลาย่างโอ้ปลากอเด้อครับบ้าน ดอกใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าแข็งนี่เนาะ
จ้ะ นี่จ้า
มานี่
ตัวนี้เห็ดทานหน่อยจ้ะ
นะครับ ทางนี้ละงูนาเลบ่เห็นนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
คือแกนี่มุนเบิดบ่
เห็นอยู่ไอ้วินเห็นแต่ดอกหน่อยตัวเพิ่นเกีย
คือเคลียร์มุนเบิดนะครับ อ๋อ
น้องเห็ดผึ้งเข้าดง
มีปลาลุมก็มีด้วยครับทางน้องมี
กำลังเห็นได้นี่ปลาลุมนี่เนาะ
แม่น ทางนี้
ต้นเห็ดนาเหลียจ้ะ นาเหลียออกสีมือ
นี่นะครับ
หน้าเละสีชมพู
นี่เลย กำลังเห็น เข้ามามุมนี้ โอ้ยาอยู่แค่ละนิดนึง
นั่นล่ะ เปิดออก อ๋อตัวนี้ขาคือเป็นแนว มันได้แม่นบ่น่ะดอกน่ะ นี่ แม่นบ่
นี่
มันองค์นกน้อยนี่ นี่ องค์นกใหญ่ว่าหันเหลือแต่โพน
กับลักษณะสีเพิ่นนั่นตรงนี้
จ้ะ ขอหมูเฮ็ดทานละบัดนี้
ปุ่นนะครับ
พี่แม่นว่าได้วินพี่เถอะพูด
ไปทางพุ่นเลยวันหนึ่ง
แม่
เอามาจัดการ นี่เห็ดถ่านตูมงามๆเลยนะครับ พลอยดีนำเลยครับนี่เห็ดถ่าน
เป็นจังไดนี่
เป็นเห็ดถ่านหน่อยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาต้องขาวๆเด้ครับ แต่ว่าทางในเพิ่นดำบ่เป็นหยังทางนอกเพิ่นให้ขาวเนาะ
แม่น
นี่แหละครับเห็ดแต่โบราณโบราณ ที่สำคัญหมู่เพิ่นใหญ่ หาแลก็มาแล้วเห็ดถ่านก็มาแล้วครับบาน
เบิดเด้อไอ้วิน
ปวกไฟก็มาเด้อครับหรือว่าปวกฟาน แต่ว่าละโงกละเงกไข่ก็ยังอยู่ได้ละมื้อนี้ก็ได้
แม่น
นะครับ นี่เด้อหนึ่ง
ก็ได้จ้า
ใช่นี่เด้อครับเห็ดหมู่ใหญ่ นะครับ
พุ่นดีพุ่น พุ่นดีพุ่น โอ้จะมีเป็นจูบติดดินครับ
นะ สอนกันเลยนะครับ คนจะแปะแปะนำมาจะผูกใครอยู่บ่แหง
ตัวนี้ก่อนก็ได้วิน
ตัดขายาวๆเลยครับ ตามคำเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ตัดขายาวๆให้เล็กน้อยเป็นว่าน้องหนึ่ง
จ้ะ
เป็นคอมเมนต์มาเมื่อคืนแต่ว่าบ่ได้ตอบนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
กะสียามแรงของทุกมื้อนะครับค่อยไล่ตอบไป เรียงแถวเลยสายเลยนะครับ หนึ่งจิ้มแจ่วซีฟู้ดหรือว่าแจ่วธรรมดาก็ได้นะน้องหนึ่ง
จ้ะ
แกงก็ได้ครับผู้มาแกงเนาะ
จ้ะ
คือแต่ โบราณโบราณเพิ่นนะครับ แต่น้อยๆแม่บ่าววินเพิ่นบ่ทันได้เสียนะครับที่เพิ่นพาไปหาน้ำฟัง
เป็นเห็ดอยู่บ่เนี่ยโอ้บ่แม่นพี่
ได้แล้ว
นี่เด้นี่เด้
แถวลำโดมใหญ่ตะกี้หลายเลยครับตัวเสมอนี้
พูด
เป็นอันนี้เบิดละ เป็นไฮยางเบิดแล้วนะครับ เห็ดก็บ่ค่อยมีได้ครับบ้านทางพุ่น
อุ้ย
ได้แล้วนี่
ตัวนี้สงสัยถือ ศูนย์ ขึ้นเลยมา
เพิ่นบ่
นี่ดิ
เก็บมาแล้วก็แกงนะครับสมัยตะกี้
เอา
อยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆเลยซุมื้อนี้บ่ได้ดอกแนวนั้นเนาะน้องหนึ่ง
ตามยุคตามสมัย
กูเกิลนี่หูหิวพิซซ่าหิวเค้กเลยเด้ครับซุมื้อ
พี่เด้ง นี่ ตัวนี้แม่น
เก็บเลยน้องหนึ่ง เช้ามาหิวพิซซ่าเพราะว่าครับ
เพิ่นหูจักเนาะ
<laughs> หิวเค้กเพราะว่า ทานน้อย ทานใหญ่นี่บ่ทันเห็นนะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
นี่เอาได้บ่น้องหนึ่ง
บ่เอาดอกวินบาน
เพิ่นบานนะครับนี่ เพิ่นนะ ตัวก็แข็งอยู่บ้างหม่องเพิ่นก็ไปแกงอยู่เลยครับนี่ ตัวนี้คันออกก็สีหลายๆเนี่ยครับเลือกเอานะครับ นะครับ ตูมเพิ่นเลยครับขาวๆนี่ เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ หาเห็ดมามื้อนี้ก็จนบ่าย 3กว่าๆแล้วนะครับลงจากเขา ซึ่งเขาก็ เห็ดก็มีเนี่ยนะครับซึ่งผู้จองก็ได้ แต่ว่าก็พี่น้องก็หลายเนี่ย คือในคลิปแล้วนะครับ เหลือหมองละ จุ่มหมองละดอกสองดอกไป เห็ดปวกฟานกับบ้านแล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้ หาทางลุมนี่ลงมาทางลุมนี่ก็ เป็นเห็ดหลายอย่างคือกันนะครับแต่ว่าก็ถือเคลียร์หลายนะครับ แตกแตนแล่นหมางเบิดนะครับสำหรับปีนี้การหาเห็ดนี่ก็ แล้วจะไปถือมอง หรือว่ามองหน่อยมองหลายนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆแล้วนะครับหาเห็ดมานะครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับพูด น้องหนึ่งย่างไปถ่ายอยู่พูดแล้วนะครับมองจอดรถพูดนะครับ นี่นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายอยู่มองจอดรถนี่นะครับเป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้หายากสุดๆจะวินแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
หมานอยู่นะครับเป็นเห็ดงามๆเลยเลยครับมื้อนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตามที่นี่นะครับ เห็ดปวกนี่ก็ ยังแข็งงามดีเลยครับเลือกเอา
แม่นจ้ะเป็นมื้อนี้ได้ทั้งเห็ดปวกฟานทั้งเห็ดปวกตาบเนาะวินเนาะ
แม่นเห็ดปวกตาบเห็ดผึ่งเขาสีชมพูเห็ดผึ่งเขาดงเห็ดระโงกนะครับ
เห็ดแดงขาลายเนาะ
ผึ่งแดงขาลายนำนะครับ
เผิงขาลายเหมือนเอน้ำเนาะ
แม่นครับผึ่งขาลายนำก็หลากหลายชนิดอยู่พิกัดก็คือผมบอกแล้วนะครับส่วนยางมาของหันแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจะมาบ้านดงเมกตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะเห็ดของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ่งเห็ดปวกก็ได้อยู่เนาะจ้ะเห็ดระโงกก็ได้อยู่เห็ดถ่านเห็ดลังแหลเนาะจ้ะเนาะผึ่งนี่ก็จะเป็นเห็ดผึ่งข้าวดงเนาะจ้ะผึ่งขาลายขาลายเหมือดแอขาลายแดงขาลายเนาะจ้ะแล้วก็ผึ่งชมพูก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับแอนวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับแอนวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าแล้วก็ลงมาป่าล่างนะครับ วันนี้ในวันพุธที่10กันยายน2568นี่ก็ ยังคงความหมานอยู่นะครับได้กระตากลัวๆอยู่นะครับเกือบ2ตาอยู่นะครับเป็นเห็ดตามที่น้องหนึ่งบอกไปนะครับพิกัดหม่องไม้ก็ตามที่บอกไปนะครับขึ้นภูจองก็ลงมา นี่แหละครับดอนไต่วัดภูพระลานเอวขันนี่นะครับผมหรือว่าแต่วัดปูมูลเป็นว่านี่นะครับ พี่น้องถนัดทางใดกับเขาได้นะครับเบื้องตามคลิปแล้วนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ